ครับสวัสดีครับร้านนรินทร์การยางนะครับอ่าวันนี้มีของนะครับผมรีโวนะครับ New Revo ขอบสิบแปดนะครับ พร้อมยางนะครับป้ายแดงนะครับสองหกห้าหกสิบ อาร์ สิบแปดนะครับ ปียี่สิบสองนะครับ อ่าราคายกชุดนะครับอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ได้ทั้งแม็กทั้งยางใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับพร้อมน็อตแท้ด้วยนะครับ <coughs> อ่า หากลูกค้าท่านใดครับเป็นกระบะตัวสูงรีโวแม้แต่ Fortuner รีโวตัวสูง แล้วก็ วีโก้ใส่ได้หมดนะครับ ราคาทั้งชุดอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อ่าของเก่า turn ได้นะครับรับ turn ทุกสภาพนะครับ แล้วก็มาดูตัวรีโวขอบสิบเจ็ดครับยางโยโกฮาม่านะครับสองหกห้าหกห้าสิบเจ็ดนะครับ ราคายกชุดอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ไปดูสปายางปียางครับ ปียี่สิบสองนะครับ พร้อมน็อตแท้นะครับพร้อมใส่นะครับของเก่า turn ได้นะครับผม มาดูนี่ครับตัว จี อาร์ Sport นะครับพร้อมยาง Dunlop นะครับ เอ ที ยี่สิบนะครับ เบอร์ยางจะเป็นเบอร์ สอง สอง ห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด นะครับ อ่า รีโวตัวเตี้ยนะครับห้าโลนะครับ ลูกค้านะครับใส่ได้นะครับ ใส่ได้เลยนะครับลูกค้านะครับรีโวตัวเตี้ยนะครับใส่ได้เลย อันนี้จะมาเป็น Fortuner ครับ เอ็ม ซี ครับผม Fortuner พร้อมยาง Bridgestone นะครับ อยู่ที่ราคา สามหมื่น บาทนะครับ <coughs> ยาง สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับยาง Bridgestone นะครับ ปียี่สิบสองนะครับ ชุดนี้จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับ พร้อมน็อตแท้นะครับ แล้วก็จะมาเป็นตัวรีโวขอบสิบหกตัวเตี้ยนะครับพร้อมยาง Bridgestone นะครับ มาดูเส้นสีหน้ายางกันครับแดง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าชุดนี้เหลืออยู่สองชุดนะครับยาง Bridgestone เหลือสองชุดยาง Dunlop เหลืออยู่หนึ่งชุดนะครับ ราคายาง Bridgestone ขอบสิบหกตัวเตี้ยเบอร์ยาง สองหนึ่งห้าหกห้า อาร์ สิบหก ราคายกชุดที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทพร้อมน็อตแท้นะครับ นี่จุ่มเส้นสีหน้ายางนะครับ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับราคายกชุดพร้อมยาง Bridgestone นะครับ อ่าตัวนี้จะเป็นตัวพร้อมยาง Dunlop นะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับผม พร้อมน็อตแท้นะครับพร้อมใส่ให้เรียบร้อยครับ ดูเส้นสีหน้ายางนะครับแดงร้อยไปดูปียางครับปียี่สิบสองนะครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ลองโทรมาสอบถามได้นะครับ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า หก ห้า หก ร้านนรินทร์การยางครับ อยู่ถนนเลียบคลองสามอำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานีนะครับ อยู่เยื้องๆกับโรงเรียนสารศาสตร์คลองหลวงครับ เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปของ รถ Ford Next Gen กันนะครับ ว่าเรามี Ford Next Gen ตัวไหนเข้าบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ รอรอติดตามคลิปหน้านะครับผม ขอบคุณมากครับ